นิทานธรรมชาดก ภาษาอีสาน โดยพระครูสุวรรณธรรมรักษ์ ปทกุศลมาณวชาดก ว่าด้วย ภัยที่เกิดแต่ที่พึ่งอาศัย เสนอตอน ปิดคดี เอาละ เมื่อพระราชาทรงเบื่อที่จะสดับเรื่องราวในอดีตต่างๆที่พระโพธิสัตว์นำมาทูลเล่าถวาย และพระราชายังทรงบังคับให้พระโพธิสัตว์นั้น จับโจรมาจับโตเป็นๆมาให้ได้เดี๋ยวนี้ จนในที่สุด พระโพธิสัตว์เลิกแล้วที่จะป้องกันพระราชา จึงทูลขออนุญาตเพื่อที่จะได้เป่าประกาศเรียกมหาชนทั่วไปให้มาชุมนุมกันที่พระลานหลวง เอาละเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นจังได้นั่น โปรดติดตามต่อได้เลย เมื่อทุกอย่างพร้อม วันเวลาสถานที่บุคคลพร้อมแล้ว พระโพธิสัตว์ทูลขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ พระโพธิสัตว์ประกาศเสียงดังๆกล่าวคาถาว่า ขอชาวชนบทและชาวนิคมผู้มาประชุมกันแล้ว จงฟังข้าพระเจ้า น้ำมีในที่ใด ไฟก็มีในที่นั้น ความเกษมสำราญบังเกิดขึ้นแต่ที่ใด ภัยก็บังเกิดขึ้นแต่ที่นั้น ฟังเด้อ เฮาสิเว้าดังๆให้พวกท่านน่ะฟังชัดๆฟังให้ดี พระราชากับพราหมณ์ปุโรหิตพากันปล้นรัฐเสียเอง ท่านทั้งหลาย จงพากันรักษาตนของตนอยู่เถิด ภัยเกิดแต่ที่พึ่งอาศัยแล้ว ความสุขเกษมสำราญพวกเฮาได้จากพระราชาพระองค์ใด ภัยน่ะเกิดขึ้นจากพระราชาพระองค์นั้นละ บัดนี้ท่านทั้งหลายบ่มีที่พึ่งแล้ว ขออย่าได้ยั่งตนให้พินาศเลย ขอทานทั้งหลาย จงคุ้มครองตนเอง รักษาทรัพย์และข้าวเปลือกที่เป็นของของตนไว้เถิด ธรรมดาของพระราชานะเพิ่นน่ะเป็นที่พึ่งของมหาชน ภัยที่มันเกิดแก่พวกทานทั้งหลาย ก็เกิดจากพระราชาพระองค์นั่นละ พระราชากับพราหมณ์ปุโรหิตเป็นโจร เป็นโจรผู้หากินด้วยการปล้น ถ้าพวกท่านทั้งหลายประสงค์จะจับโจรแล้วก็ ก็จงจับพระราชากับพราหมณ์ปุโรหิตนี่ไปลงโทษเถิด ลำดับนั้น ประชาชนเหล่านั้นได้ฟังคำของพระโพธิสัตว์แล้วก็พากันลุกฮือขึ้นว่าเฮ้ยพระราชาพระองค์นี่นะควรจะมีหน้าที่ในการปกปักรักษาบ่แมนตี บัดนี้พระองค์นะกลับใส่โทษคนอื่น เอาสิ่งของของพระองค์นั้นไปไว้ในสระโบกขรณีด้วยพระองค์เองแล้วค้นหาโจร เฮ็ดแบบนี้ได้จังใด เอาละบัดนี้พวกเฮา มาพากันฆ่าพระราชาผู้ลามกนี่ซะเพื่อบ่ให้พระองค์ได้ทำโจรกรรมอีกต่อไป ลำดับนั้น ประชาชนทั้งหลายได้ลุกฮือขึ้นแล้ว บางคนถือท่อนไม้ก็มีถือตะบองก็มีก้อนดินก้อนหินก็มากเข้าไปรุมทุบตีพระราชาพร้อมด้วยพราหมณ์ปุโรหิตจนตาย จากนั้นก็ได้อภิเษกพระโพธิสัตว์ให้ครองราชสมบัติสืบต่อไป เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบลง พระพุทธเจ้าตรัสกับอุบาสกว่า ดูก่อนอุบาสก การจำรอยเท้าบนแผ่นดินนั่นนะบ่น่าอัศจรรย์บ่เป็นตางึด บัณฑิตครั้งก่อนจำรอยเท้าในอากาศพุนาใดนะอันนี้น่าอัศจรรย์น่างึดกว่า หลังจากนั้น พระศาสดา ก็ทรงประกาศสัจธรรม เวลาจบสัจธรรม อุบาสกกับบุตรได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระทศพลทรงประชุมชาดกว่า บิดาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระกัสสปะในครั้งนี้ มานพผู้ฉลาดในการสังเกตรอยเท้าในอากาศ ได้มาเป็นเราตถาคตชะนีแล จบบริบูรณ์ เป็นจังไดคุณผู้ฟัง ฟังจบแล้วทุกตอนทุกตอน ได้ข้อคิดบ่ เอาละสรุปเอาเองก็แล้วกันนะ โชคดีมีชัย เจอกันในเรื่องต่อไป